กราบสวัสดีสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมมาจองสองกับทุนสามร้อยบาทมาดูกันว่าใครของจริงของแท้กว่ากัน ว้าวแล้วก็ ไปกันเลยเกมมาจอง เฮ้ยเกมเป็นที่อะไร reload แป๊บ เออเกมเดี๋ยวนี้เกมมันตัดสะดุดนิดหน่อยนะแต่เราก็ reload ได้ครับผมเฮ้ย มา มาจอง bet เท่าไหร่ดีวะ bet ห้าเว้ย
可以看到你的牌了哦。
bet ห้าไปเลยกลัวเลยเหรอครับแค่มาจองมาแจงอย่ามาแรงกับพี่น้อง
二条，二条，
ไม่มีซื้อ free spin หรอวะมาจอง เห็นเขาบอกว่าเวลานี้แตกนะถ้าใครอยากรู้ว่าเวลาไหนแตกลองไปทักหาน้องแอดมินดูนะครับผม ลองทักดูว่ามีเกมไหนแตกบ้างน้อยมินอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะบอกเกมนี้เวลานี้อะไรประมาณนี้
五条，
ลองไปโดนไปตำได้นะครับผม
二条，
สวย bet ห้านะ bet ห้า หรือว่าเราลอง bet สิบไปเลยปะ bet สิบนี่ยังไง เฮ้ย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 มีมีทรงมีทรง มีทรงมาป่ะมีทรงมามีทรงมานะ bet สิบไปเลย มีทรงมีทรงดูดิสามตัว สวย มีทรงมีทรงครับมีทรงแล้วมีทรง ลายมันมีทรงครับ ไป โอ้โห มีทรงนะแต่ไม่มีมา
五条，
เฮียมีทรงแต่ไม่มีมา ไม่ไม่เฉิดฉายเลยวะ มีทรงแต่ไม่มีมา bet สิบเลยรออะไรอะ bet สิบได้เฉิดฉายแน่ bet สิบ
五条，
สวย ล้างหน้ากระดานไป เฮ้ยไม่มาวะ เออ เฮ้ยมันไม่มาจริงหรอมาจองขอให้ขอให้ได้ขอให้โดน ขอจัดหนักจัดเต็มขอจัดหนักจัดเต็ม
东园一点红，
八万。
ขอจัดหนักจัดเต็มขอจัดหนักจัดเต็ม ขอจัดหนักจัดเต็มขอจัดหนักจัดเต็มมาไหมหกสิบแล้ว
五条，
ขอจัดหนักอุ้ยมามาเรื่อยๆมาเรียงๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆขาพาดเตียงหัวพาดบ่า
东园一点红，
มาเรื่อยๆมาเรียงๆขาพาดเตียงหัวพาดบ่า
二条，
มาเรื่อยๆมาเรียงๆยี่แตกอย่างนี้โอ้โห
三筒。
สี่ตัวเจริญพรญาติโยมโอ้โห แตกอย่างนี้ แตกอย่างนี้ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะเข้ามาโดนเข้ามาเล่นกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมจ้า มา ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง มา สิบเอ็ด เฮ้ยสิบ ธงโคตรเยอะแม่งไม่มาเก้าโอ้โหโอ้โหแปด เฮ้ยโอ้ มันจะไม่มาเลยโห
五条，
เออ สามอ่ะ
三筒，
สองก็มีสวยๆนะ
东园一点红，五条，
เออ เออ โอ้ ว้าวใครสนใจอยากเล่นเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะกดลิงก์เข้ามาโดนเข้ามาตำได้นะจ๊ะ กดลิงก์เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้เลยจ้าเว็บจอห์นนี่เกมแตกดีมากๆโอ้โหแตกอย่างนี้ เออ เออโอ้โห สองสวยครับสี่เหลี่ยมต่อมีขีดด้วยสวยๆ เอ้ยสวยนะ
二条，
ดอกนี้จะบึ้มบัมซัมเบ้บึ้มบัมซัมเบ้ โอ้โหสมาชิกใหม่ตอนนี้ฝากยี่ห้ารับหนึ่งร้อยนะจ๊ะฝากยี่ห้ารับหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยรับสองร้อยห้าสิบรับหนึ่งร้อยนะจ๊ะใครสนใจอยากเล่นเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะเกมไหนไม่แตกเอาตีนมาถีบหน้าอ้ายจอห์นนี่ได้เลยจ้า แต่อย่าถีบจริงนะกูหลอกเล่นเฮ้ย เล่นไม่แตกก็อยู่ที่ดวงแล้วเว้ยน้องไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่พี่แล้วโอ้ย เออ
二条，
เฮ้ย
全中。
ต้องเบ็ดใหญ่ๆแล้วมั่งอย่างงี้
二条，
เออ ห้าไหม โอ้โห แตกอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วครับเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้ว ก้อนโตตลอด ต้องเบ็ดสามสิบแล้วเบ็ดห้าสิบไปเลยอย่างเงี้ยเบ็ดหนักๆ ได้เรื่องครับผมได้เรื่องได้เล่น โอ้โหได้เรื่องได้เล่นนะได้เรื่องได้เล่นนะ เออ ต้องเบ็ดห้าสิบไปเลยมั่งเงี้ย เบ็ดห้าสิบไปเลยไหม
东园一点红，
เอ้ยเอ้ยอันนี้กดเล่นนะอันนี้กดเล่นนะ นึกว่าจะมาจริง
二条，
นึกว่าจะมาจริง โอ้แตกดีมากจริง
二条，
เชื่อผมเถอะแตกขนาดนี้อ่ะไม่มีที่ไหนแล้ว โอ้โหเว็บจอนี่เกมนั่นนะผมใครสนใจอย่าลืมตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์เข้ามาโดนเข้ามาตำได้นะที่เว็บจอนี่เกมครับผม
筒，
红中 โอ้โห มา เฮ้ยมาไหมเจริญพรญาติโยมนะนะโมพุทธายะ โอ้ยสวดบนแม่งมาเฉย เฮ้ยรอบนี้มาสิบหมุน เที่ยง แตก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 หนักหนักขอให้แตกแตกหนักหนักแตกเต็มเต็มแตกหนักหนักแตกเต็มเต็มแตกหนักหนักเออ ดอกแรกรู้เรื่อง ดอกสองรู้เลยดอกสามรู้จัง
三筒，
โอ้โห โอ้โห แตกอย่างงี้ ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้เลยนะผมที่เว็บจอนนี่เกมจ้าสนใจเข้ามาสมัครเข้ามาโดนกันได้ที่เว็บจอนนี่เกมครับผมยาฮู ของจริงเขาไม่คุยเยอะเจ็บคอ มา เออ เออสวยๆนะ
东园一点红，
ห้าต่อวิ่งสวยครับ ผมจุ้ย
五条。
มีอะไรต่อไหมงามๆแต่แต่กา
东园一点红，
เฮ้ยไหลครับไหลไหล
五条。
เออ มีอะไรไหมสองสองสอง แตกอย่างงี้ตอนนี้เกมเท่านั้นแหละครับพี่น้องเชื่อผมเถอะ โอ้โหเจ็ดร้อยสามสิบแปดได้เรื่องว่ะ แตกดีจัด สักห้าพันดูถึงปะ เออดอกนี้น่าจะเกิดถึงกำเนิดนะ
前
ถือกำเนิดนะผมบอกไว้ก่อนนะ ถือกำเนิดนะ
五条。
โอ้โหดอกใหญ่อย่างนี้ ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะเว็บจอนนี่เกมนะผมถ้าไม่แตกเอาตีนมาถีบหน้าไอ้จอนนี่เลยครับผม โอ้โหแตกอย่างนี้ แตกดีจัดอย่าไปบอกใคร บอกเพื่อนข้างๆด้วยแค่นั้นแหละ โอ้โห ไม่ไหม ดอกสุดท้ายสวยแฟนสวยโอ้โห ดอกสุดท้ายแฟนสวยไม่มาไม่เป็นไรครับผมใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเข้ามาโดนเข้ามาตำเข้ามาเล่นกันได้ที่เว็บจอนนี่เกมนะครับผม สนใจเข้ามาได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะจ๊ะ bye bye จุ๊บจุ๊บ เจอกันจ้าแตกหนักอย่างงี้เว็บจอนนี่เกมเท่านั้นแหละที่จะทำได้